อ้อมันนี่เพื่อนรออะไรอะ รอได้ล่ะรอได้ล่ะ ฮ่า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  อืม อ้าวคืออะไร ดูนี่ดูนี่ หยิบตัวโอ้ยบักภาคมึง เอาไม่ตายเอาเอาไม่ตายว่ะ
มันมีของอะไรปะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย สุดยอด
โอ๊ย
เน็ตกูหลุดเหรอ ไม่นะ เฮ้ยเพื่อนโอ้โห
ไม่มีอะไรเลย
สุดมันเพื่อนมัน มัน
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
มึงดูนี่จาพนมเนี่ยมึงดูไหมคุณดูจาพนมมาเยอะนะเนี่ยไปย่านมันต้องไปย่าน
แต่มันอยู่ในบ้านเพื่อน มันอยู่ในบ้าน
จัดไปตัวนอ โอ้ยปืนนี่กระจอกได้ดีวะ อืม อ่ามึงเอาไปขายทิมเอาไปขายทิมนี่ดวงดีชิบหาย นี่เหรอมันต้องเล่นปืนนี่เหรอปืนนักแข่งนี่เหรอ
ได้ปืนแล้ว
ตรงปังตรงปังนี่บักเนี่ย แล้วคนอื่นเล่นนะแบบแม่งยิงโคตรง่ายพอกูเล่นแม่งยิงโคตรยาก ไม่เข้าใจว่ะ บางคนที่ลงจากเครื่องมากูนึกว่าเทพเจ้าเทพเจ้าดูไบอืม แทบไม่ต้องทำหาอะไรเลยมีทุกอย่าง กูเนี่ยวิ่งเอาวิ่งเก็บเอาวิ่งเก็บเอาอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย <laughs> ปืนนี้มันขี้กากนะเนี่ยไอ้ยิงเมื่อกี้ยิงหมดแม็กยังยิงไม่ตายเลยเอาปืนอะไรวะเฮ้ยมีคนมีคน นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไงเป้าแดงแต่ไม่โดนจักเก้า
ไปตรงนั้น
ไปมังนั่นไปมังนั่นเออมันไม่น่าเห็นว่านี่หลายโตเนี่ย อ้าวหายโจ๊ะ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  เอาดิเพื่อนเอาดิเบอร์หนึ่งเอาดิเอาไหมอ่ะเอาไหมน่ะเอาไหมน่ะ หายไปไหนแล้ววะ หายไปไหนแล้ววะ บอกมาซิ กลัวล่ะ โอ้ยิงไปนัดเดียวมันรู้เลย ว่าเราโหดอ่ะ ข้างบนล่ะจ่าเอ๋ โอ้อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
อืมกูจะแบก
โอ้ยไอ้เหี้ย
หากระสุนก่อน
โอ้โหเมื่อกี้ต่อหน้าต่อตาเลยเหี้ยบ้านวาร์ปมาหา
แบก
<laughs> บ้านวาร์ปมาหาว่ะเพื่อน มานี่รถแรง มา เอา รถแรงรถแรงรถแรงจะไปละ อ้อมันนี่เพื่อนรออะไรอะ รอได้ล่ะรอได้ล่ะ ฮ่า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  อืม อ้าวคืออะไร ดูนี่ดูนี่ เรียบร้อยบักภาคมึง เอาไม่ตายเอาเอาไม่ตายว่ะ
มันมีของอะไรปะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย สุดยอด
โอ๊ย
เน็ตกูหลุดเหรอ ไม่นะ เฮ้ยเพื่อนโอ้โห
ไม่มีอะไรเลย
สุดยอดบัตรเพิ่มเพิ่มพั่ม สุดยอดเลยเอาซะกูตกใจเลยว่ะเมื่อกี้นี่ ซ้ำไม่ตายว่ะยิงตูดมันตูดมันแข็งแรงว่ะตูดมันก็แข็งแกร่งแท้
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เบอร์สี่นะ เออไปยิงมันดิอย่าให้มันโชคดีเพื่อน นี่เห็นมันนี่กระลักไปนี่ บอกเลย ไปยิงหัวมันยิงหัวมันยิงหัวมัน
เสือกทุบได้
ชุบได้วะ ชุบได้ไม่ว่าแต่อย่าให้มันรอดไป
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เรียบร้อยหนึ่งนัด อยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้ว
เดี๋ยววะ
อยู่ไหนอะ
แม่งมันเสือกทุบสำเร็จไปด้วยนะ
ชุบได้ไม่ว่านะ มันหายไปไหนนะที่สำคัญอะ โดดลงน้ำเหรอ โอ้โหเฮ้ยนี่ไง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  เอามันเพื่อนเอามัน เอามัน
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
มึงดูนี่จาพนมเนี่ยมึงดูไหมคุณดูจาพนมมาเยอะนะเนี่ย <laughs> ตั้งให้นางกล่องไฟนะฮะ
ราชันแล้ว
ตายไปซะกับล็อบบี้ไปเถอะจ้าน้องจ๋า เก่งไม่กลัวกลัวยิงไม่เข้านี่นึกว่าสักลายยันห้าแถว ยิงยังไงก็ไม่ตายบอกแล้วปืนนี้โคตรกาก <laughs> ตั้งแต่เล่นมาแล้วปืนนี้นะกากที่สุดละ <laughs> เปลี่ยนกันโอ้ยมีแต่เบอร์เดิมอีก มันต้องไปย่านมันต้องไปย่าน
แต่มันอยู่ในบ้านเพื่อน มันอยู่ในบ้าน
จัดไปตัวนอ โอ้ยปืนนี่กระจอกได้ดีวะ อืม อ่ามึงเอาไปขายทิมเอาไปขายทิมหนึ่งแล่นไปพุ่นแล้วแล่นไปพุ่นแล้ว แล่นไปพุ่นแล้วแล่นไปพุ่นแล้ว ว้ายโมมันอยู่พี่มันอยู่พี่ วายวายมีสองโตสองโต มันจะไปซุกมันจะไปซุก อ่าแม่มีกูมาคนเดียวด้วย ตายตายซะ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 มีด้านข้างจะร้อยข้าง นู่นนู่นอีกนู่นอีกนู่นมีอีกนู่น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 อยู่นู่นอยู่นู่น อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ บนเครนบนเครน ใช่ไหมวะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
โอ้ยวิ่งไปนู่นวิ่งไปนู่นละมา ขึ้นมา
นั่นนั่นนั่นปีนขึ้นไปแล้วน่ะ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา โอ้ยไม่ใช่ขึ้นมานี่หว่ามันวิ่งเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอยู่ใกล้อยู่ใกล้ ซอยแน่ซอยแน่ซอยแน่ ข้าพเจ้า ไม่ได้เป็นอมตะได้เลย <laughs> อยู่ไหนวะ ไม่ใช่อมตะนะเนี่ยมาช่วยกันหน่อยดิ ไม่ใช่จอห์นวิกนี่ไม่ใช่จอห์นวิกนี่ อืม ตกวงบ้างอยู่ในวงอยู่ มันยิงมาจากไหนวะ มักลอยนี่เนาะ เปลี่ยนปืนนี้ก่อนมา
มันได้กระสุนวะ
นี่เต็มอยู่ในศพ ไอ้ดอมนี่ไปเอาไปบางนั้นแม่หนีไปแล้วหางจุกตูดไปแล้วเฮ้ย มีคนว่ะมีคนว่ะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
นี่ไง จัดไปเพื่อน เรียบร้อย ตายซะตายซะตายซะเออเป็นไงล่ะบักปลาบ้าน บักปลาสลามคือ เฮ้ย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  มันมีว่ะมันมีว่ะหาที่หลบก่อน ถ้าจะงัดกับพวกเราแหละ มาโหลด ขึ้นไหมบอก อ๋อเฮ้ยนี่ไงเราปืนนี้ดีกว่า ไม่เปรียบปืนนี้เฮ้ยนี่อยู่นี่อยู่นี่มีอยู่นี่มี
พบศัตรูแล้ว พบศัตรูแล้ว
บ้าเอ้ยไม่มีมุมเอง <laughs> ไม่ใช่ไม่มีมุมไม่มีมุมเล่น เฮ้ยไม่เป็นไรเราอยู่ในวงไว้เพื่อนดักกันไว้นะมันโดดลงมาปุ๊บเราสอยตั้ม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  สุดยอดแผนการ
ใช้
เอองั้นแหละ
และทำลายเลย
อยู่บนบ้าน
ฮะฮะ แต่มันก็ลงมาแต่มันก็ลงมา แล้วเฮ้ยนี่ไงมีสองตัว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 ว่ามีสองตัวว่า เอาหลัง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 
โอ้ยไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ย โอ้โหยิงโหดจังวะ
เอากู
ไอ้บ้าเอ้ย โอ้โหสุดยอดไอ้ห่านี่แม่งเติมเยอะนะเนี่ยแม่งปืนโคตรนิ่งกูว่าแล้ว สุดยอดสุดยอดสุดยอด <laughs> เอามันดีเอามันดี โยนกระทะใส่หัวมันดิเพื่อน เฮ้ยหลังนะระวังหลังนะมัวแต่เอาฝั่งนี้ เอามันโดดซับยิงมันจ่าพนมเออเออเป็นไงยิงตั้งเยอะลดสิบสอง เอามันตีหัวมัน นู่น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 อยู่กับเบอร์หนึ่งนู่นนะ ตายแล้วมึงเบอร์หนึ่งบอลอดแล้วมึงอะ เอออันนี้นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่ อืมเอามานี่มานี่มานี่อยู่ข้างบ้านนี่ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนี่ลงมาแล้วลงมาแล้ว เฮ้ยหลบปั๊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 บ มีกี่ตัววะ อุ้ยอยู่นี่มีสองเพื่อนโดนลุมอ่ะ เอ้ยทำไมเพื่อนไม่เติมซื้อ skill ปืนที่มันแรงๆกว่านี้วะ เออลบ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  <laughs> ทำไมเพื่อนไม่หลบอ่ะ กระสุนเลยอะไรเราไป
ช่วยด้วย
อ่าวิ่งมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ไปที่ตู้กดอัตโนมัติ
แบกเราหน่อยนะ
ช่วยด้วย
อุ้ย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  อุ้ยยันมัน เออมาดิมาดิมาดิเออลูกซองอ่ะลูกซองซื้อคนละล้าน <laughs> เนี่ย ตายเลย สวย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 จะเลื่อนแล้วเว้ยไม่เป็นไรที่สามอยู่